รวมรถมือสองสวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองนะคะตำหนิแค่สีไม่สวยเท่านั้นนะคะ ขับได้ค่ะ 37,000 บาท เอกสารครบภาษีพึ่งต่อมานะคะ Nissan sunny neo ค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้ค่ะ รถใช้ 2 ระบบน้ำมัน LPG นะคะ แอร์เย็น ภายในก็ตามรูปเลยนะคะ ทุกท่านยังสวยอยู่ค่ะ แต่สีรอบนอกไม่สวยนะคะ ก็อาจจะไปเก็บงานสีก็ได้หรือใช้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ สามารถกันแดดกันฝนกันได้ปกติ เอกสารครบค่ะ ภาษีพึ่งต่อมานะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ดูรถได้ที่สายไหม 81 ค่ะ 37,000 บาทนะคะ โทรคุยสอบถามรายละเอียดหรือนัดดูรถ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ admin ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้ท่านเรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ